บุ๋มปนัดดาเผยพัฒนาการน้องอเล็กซ์หลังลูกชายขึ้นแท่นซุปตาตัวจิ๋ว บุ๋มปนัดดาเผยพัฒนาการน้องอเล็กซ์หลังลูกชายขึ้นแท่นซุปตาตัวจิ๋ว เรียกได้ว่าขึ้นแท่นขวัญใจคนรักเด็กรักลูกดาราไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับน้องอเล็กซ์ลูกชายของบุ๋มปนัดดาที่เรียกว่าขนความน่ารักและความหล่อมาแบบจัดเต็มใครๆที่ได้เห็นเป็นโดนตกทุกรายเตรียมตัวเป็นซุปตาตามคุณแม่ไปติดๆล่าสุดบุ๋มปนัดดาออกมาอัปเดตพัฒนาการของน้องอเล็กซ์รวมถึงบอกเล่าการเป็นคุณแม่อ่อนว่าทุกวันนี้เจ้าตัวจะสรรตารางเวลาอย่างไรบ้าง น้องอเล็กซ์เพิ่งจะอายุครบ 5 เดือน ส่วนชีวิตตอนนี้ของคุณแม่ก็แทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คืออยู่นอกบ้านสวยแค่ไหน แต่ถ้ากลับถึงบ้านเมื่อไหร่ต้องรีบเปลี่ยนเป็นโหมดคุณแม่ลูกอ่อนทันที ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือทำเพื่อลูกนั่นแหละค่ะ บุ๋มมองว่าเขาคือของขวัญ และบุ๋มก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุด ทุกวันนี้บุ๋มยังปั๊มนมให้เขาอยู่เลยยังสู้ไหว สำหรับทางฝั่งของคุณสามีเขาเองก็ช่วยเยอะเหมือนกัน ช่วยเยอะเป็นหลักเลยก็ว่าได้ เพราะอย่างที่ทราบตัวบุ๋มเองตารางงานค่อนข้างแน่น ทั้งงานละครงานภาพยนตร์ ไหนจะงานพิธีจันทร์ถึงศุกร์อีก ดังนั้นช่วงเวลาในการเลี้ยงลูกตอนกลางวันจะมีคุณสามีกับคุณป้าคอยช่วยสลับกัน ส่วนกลางคืนก็จะเป็นบุ๋มค่ะ ใช้แววความหล่อตั้งแต่ 5 เดือน ตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับติดตามมากกว่าแม่แล้วนะคะ คือจะมีแฟนๆคอยเข้ามาดูความน่ารักของเขา ดูความจ้ำม่ำของเขา และก็ติดตามพัฒนาการที่เปลี่ยนไปแบบค่อนข้างรวดเร็วของเขา ซึ่งครอบครัวบุ๋มเองก็ดีใจที่มีแฟนๆเอ็นดูเมตตาน้องอเล็กซ์กันเยอะ ขอบคุณนะคะ พี่อันดามันช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องไหม จริงๆ แค่เขาเรียนของเขาตามปกติก็หนักอยู่แล้วนะคะ เพราะเขากำลังจะขึ้นม.6 และไหนจะต้องเตรียมสอบแพทย์อีก ดังนั้นแค่เขาอุ้มน้องไม่ให้แม่ต้องหวาดเสียวก็บุญแล้วค่ะ แต่เอาจริงๆ ตัวบุ๋มเองในฐานะแม่บุ๋มก็ต้องแบ่งเวลาให้เขาทั้งสองคนให้ได้ด้วยนะคะ คือไม่ใช่พอเราเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วเราจะทิ้งลูกคนโต อย่างล่าสุดที่ทุกคนเห็นกันว่าบุ๋มพาอันดามันไปเที่ยว นั่นก็เพราะว่าบุ๋มอยากให้เขาได้มีประสบการณ์ชีวิตในแบบของเขา ไม่ใช่พอมีอเล็กซ์ปุ๊บแล้วบุ๋มต้องลืมอันดามัน ไม่มีทางค่ะ บุ๋มไม่มีทางลืม ดังนั้นบุ๋มจึงต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องค่ะ ตัวเราเองเคยแอบรู้สึกกลัวว่าเขาจะน้อยใจบ้างไหม ก็แอบกลัวเหมือนกันค่ะ แต่บุ๋มก็อยากให้เขามั่นใจว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือโทรศัพท์หาแม่ตอนไหน แม่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาเสมอ ดังนั้นการที่เรามีลูกซึ่งวัยห่างกันมาก เราจึงต้องยิ่งระวัง และก็ต้องใส่ใจสุดๆ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการใส่ใจจนเขาเหลิงนะคะ แค่ทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามปกติเท่านั้นเอง เขาเองก็ไม่เคยเรียกร้องใช่ไหม อันดามันเป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะ และบุ๋มเองก็ชื่นชมเขากับการที่เขาเป็นพี่ที่น่ารัก